ไม่ต้องถามหานางฟ้าจากในนิยายแล้วนะคะ เพราะนางฟ้าตัวจริงอยู่ที่นี่แล้วค่ะ คุณศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดชนะคะ มาเป็น Angel ให้กับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือโรงพยาบาลเด็กค่ะ ในโครงการ Angel Miracle ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนด เพื่อระดมทุนซื้อตู้อบให้เด็กต้องคลอดก่อนกำหนดนะคะ งานนี้ริต้าอินมาก เพราะว่าเจ้าตัวเป็นคุณแม่แล้วค่ะ เข้าใจดีเลยเวลาลูกเจ็บป่วยต้องทุกข์ใจขนาดไหน ปัจจุบันนะคะ ไทยมีทารกคลอดก่อนกำหนดราว 500,000 รายค่ะ แล้วก็ที่มีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดมีถึงเกือบ 40,000 รายต่อปีทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ปากแหว่งเพดานโหว่รวมถึงปัญหาด้านสายตาและการได้ยินด้วยค่ะซึ่งนี่เป็นสถิติที่สูงมาก แล้วก็ถ้าไม่เร่งรักษาอาจส่งผลต่อชีวิตหรือว่าสุขภาพได้นะคะ เพราะทราบเรื่องริต้าไม่รอช้าค่ะ ไปเยี่ยมชมการทำงานจริงของคุณหมอถึงห้องผ่าตัด จนตัดสินใจรับช่วยเหลืองานนี้ค่ะ
ริต้าได้เข้ามา ใกล้ชิดกับคุณหมอนะคะ ก็จะได้รับรู้ถึงการทำงานหนักมากๆเลยนะคะ ว่าคุณหมอต้องทำงานหนักขนาดไหน เพราะว่าเด็กเนี่ย ถ้าเราจะไม่ให้เขาพิการหรือเกิดมาแล้วพิการเนี่ยไม่ว่าจะตาบอดนะคะ หูหนวก หรือมีอาการหัวใจเนี่ยเขาก็คือจะเป็น เด็กที่พิการเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะรักษาเขาได้ตั้งแต่คลอดมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องตาบอดนะคะริต้าก็อยู่ในเหตุการณ์เลยเข้าไปดูผ่าตัดกับคุณหมอนะคะ ก็หายดี แทนที่จะเกิดมาเป็นเด็กที่ตาบอดหรือหูหนวกนะคะ เขาก็กลายเป็นเด็กที่ปกติคนหนึ่งไม่ต้องมาเป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องมาเป็นภาระของสังคม ได้มีชีวิตปกติได้เรียนหนังสือปกติ
โรงพยาบาลเด็กของเราเนี่ยก็รับผู้ป่วยที่ส่งต่อ ไม่ว่าจะเกิดจากที่ไหนก็ต้องส่งมาทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่อยู่นะคะ ฉะนั้นแต่ละหนึ่งคนเนี่ยบางครั้งนอนโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลา 6 เดือน 3 เดือน เพราะฉะนั้นตู้อบ1ตู้เนี่ยก็จะถูกใช้ถูกไหมคะ แล้วเรามีเตียงสำหรับดูแลผู้ป่วย ICU ทารกแรกเกิดเนี่ยเดิมเรามี 12 เตียง แล้วก็มันจะขยายเป็น 20 เตียง อะไรเงี้ยค่ะเพราะอุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่เพียงพอนะคะ แล้วพอเรายังมีวอร์ดของที่เป็นทารกแรกเกิดที่ไม่ใช่ ICU อีกนะคะ ทั้งเครื่องช่วยหายใจที่นำมาแสดงนะคะ ตู้อบนะคะ หรืออุปกรณ์พิเศษที่ขนาดต้องเล็กๆสำหรับเด็ก ซึ่งก็จะต่างต้องจำเพาะอะค่ะ
ศรีริต้าถือเป็นตัวเลือกแรกๆค่ะสำหรับงานช่วยเด็ก เพราะว่าระยะหลังนี่เธอทำบุญหนักมาก โดยเฉพาะกับการช่วยเหลือเด็กนะคะ เห็นได้ชัดจากโครงการที่เธอทำค่ะ เปิด Instagram ขายเสื้อผ้าน้องกวินนะคะ ในชื่อ Gavin Foundation หารายได้ช่วยมูลนิธิเด็กในหลายแห่ง เธอบอกว่านอกจากเป็นการช่วยเด็กๆที่ต้องการนะคะยังเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยยังถือเป็นการปลูกฝังลูกชายให้รู้จักแบ่งปันด้วยค่ะ
ตอนริต้าท้องเลยดีกว่าริต้าตั้ง IG อันหนึ่งขึ้นมาชื่อกวิน Foundation ใช่ไหมคะก็คือเราอยากปลูกฝังว่า ถึงเขาจะเกิดมา มีทุกอย่างพร้อมแต่ก็ยังมีอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่ได้มีโอกาสอย่างเราหรือไม่ได้โชคดีอย่างเราริต้าก็เลยให้แบบไม่ว่าเขาจะมีเสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ริต้าจะเอามา ขายโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะคะก็คือ ขายให้กับใครที่อยากได้ชุดของกวินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินทั้งหมดเนี่ยริต้าก็เอาไปบริจาคทั้งหมดเลย 100% เลยให้กับโรงเรียนต่างๆหรืออุปกรณ์การเรียนต่างๆอันนั้นก็จะเน้นเรื่องการศึกษาการเรียนค่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่เคยหวงของเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าพี่ริต้าไม่อยากให้เขาแบบฟุ่มเฟือยแม้เราจะมีทุกอย่างพร้อมอย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าริต้าโตมาริต้าก็ทำงานตั้งแต่เด็กนะคะแล้วริต้ารู้สึกว่าริต้าก็เห็นคุณค่าของเงินใช่ไหมคะริต้าก็อยากให้กวินเนี่ยเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานนี้ริต้ายังอัปเดตเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากที่มีน้องกวินแล้วก็กำลังจะวางแผนมีลูกคนที่2ค่ะแต่ว่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติส่วนงานบันเทิงคิดถึงเสมอนะคะยังอยากรับงานแสดงอยู่เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าช่วงนี้ก็ต้องทำหน้าที่คุณแม่แบบ full time ค่ะเพราะว่าน้องยังเล็กนะคะตอนนี้ ส่วนใครนะคะที่อยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการช่วยเหลือเด็กคลอดก่อนกำหนดนะคะผู้ชมสามารถบริจาคได้นะคะสมทบทุนได้เลยตามเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะของหน้าจอตอนนี้นะคะกับบัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาคารเฉลิมพระเกียรตินะคะธนาคารทหารไทยธนาชาติค่ะเลขที่บัญชีนะคะด้านล่างเลย 0381076900 นะคะ